ศิลาหุ้มทองของน้อยนาค่ะนะคะศิลาหุ้มทองในสวนภัคจิราการ์เด้นนะคะเพื่อนๆนี่ สีเข้มมากสวยมากนะคะ สีชมพูเข้มๆแบบนี้เลยค่ะนะคะแต่ก่อนหน้านี้นะคะตอนที่เขาน้องเขายังเล็กๆดูสิคะ สีจืดมาก สีจืดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆไม่สวยเลยบอกเลยใช้คำนี้เลยค่ะว่าไม่สวยเลยแต่นะคะเมื่อเขาแทงใบออกมาใหม่เรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ นะคะเราก็มาเป็นใบนี้ และนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะแล้วพอมาใบล่าสุดเพื่อนๆดูเทียบสีกันชัดๆเลยเห็นไหมคะสีแดงเข้มขึ้นมามากเลยค่ะนี่แหละค่ะความอัศจรรย์ของบอนสีนะคะ ยิ่งมีอายุเยอะยิ่งกัดสีสวยค่ะ